ขนข้าวพี่น้องเอ้ย ขนข้าวงามหั่นแหละ สบายดีตอนแลงพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเท็น
ครับ สวัสดียามเย็นครับ ยามเย็นหรือยามแลง
<laughs> ยามเย็น ฝั่งไทยเรียกยามเย็นเนาะ
ครับ
ฝั่งลาวเอิ้นยามแลง <laughs> ยามแลงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวที่เฮาเกี่ยวมื้อนั้นแหละ ข้าวที่งามๆ แล้ว โอ้ หนักพี่น้อง หนักหลาย เอาเฮ็ดแนวข้าวปลูกเพิ่นว่า ไว้ปลูกปีหน้า
ครับ
ละ แต่แนวข้าวปลูกงามก็กล้างาม ข้าวงาม ฝั่งลาวเฮานิยมกินข้าวเหนียวเนาะ ฝั่งไทยกินข้าวเจ้า
ครับ
มากินข้าวเจ้า แต่ว่าข้าวเหนียวก็กินอยู่เนาะ
กิน
แต่ว่าก็คล้ายๆ คือฝั่งนี้
ครับ
กินข้าวเจ้าอยู่ แต่ว่ากินนานๆ กินที เก็บเลยก็ได้ กองเลย
ครับ เดี๋ยวผมเรียงรอก็ได้ครับ โอเคครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อพี่น้อง
มันอ่อนแท้
ฮะ
ท้ายมัน
เสือกไม้ น้องไอ้รถที่ 3 รถที่ 3
ไปดีพี่น้อง ทุกคนพี่น้องเอ้ย
ขนข้าว
ขนข้าวพี่น้องเนาะ หลังจากที่มัดแล้ว ค่อยกันขน
ไปเลย คือว่าแล้วเฮาบ่ได้เก็บมาแต่พุ้น คันแม่นไปเลย มาแล้วก็ลงไฮ่ลุ่มไปเลย ถอยเอา บ่าวดิน ถอยเอา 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 เออ ถอยกลับ
สิเหลือรถ
สิเหลือรถแล้วบาดนี่
ว่าแล้วบ่กอง
เออ ว่าสิว่าสิมาเอาเต็มรถแล้วเด้ ข้าวหนักพี่น้องเอ้ยนี่ พันธุ์ข้าวหรือว่าพันธุ์ข้าวปลูกหั้นแหละ เขยลาวไปเฮ็ดนา 10 ท่ง ข้าว 30 สอบ โอ้ ไปได้แนวข้าวอันนี้มาใส่เนาะ นี่ข้าวสูงนี่ คล้ายกันอยู่ ของเฮามันสิเม็ดขาวๆ แบบนี้
คือข้าวเศรษฐีตะกี้เนาะ
เออ
มันสูงแน่นี่นะ
ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานเกี่ยวข้าวเป็นจั่งใดเด้
ถอยขึ้นได้บ่นี่นะ
ถอยไปเลยจนสุดพู้นแหละ เออ แล้วก็งูลงไฮ่นี่ก็ไปเลย
เอามาเอาเขา
เออ เออ เพิ่นก็มีหญ้ากินนะเด้ งัวควายก็ได้บาดนี้ มีแฮงขึ้นมาอีก ควายเราก็มีจักโตนี่ ควายยังจักโต ควายจักโต
ควายสี่
เออ ควายภายในสี่โต
ควายป้าเพ็ญสอง ควายหมอกรตัวหนึ่ง ควายลุงตัวหนึ่ง
เออ ตัวหนึ่งบ่
ตัวหนึ่ง ดีแล้วลุงเอาไปแล้วมันอ้วน
<laughs> ของพ่อวินนี่เด้ค่ะ
สอง สามแล้ว
สามแหละ ได้ลูกแหละ
มันอุดมสมบูรณ์เด้
เออ
สาม
หักผู้ละโตว่าตะมิดนะ
ปล่อยกระสอง
ได้สองเนาะ
เออ
สามแล้วบ่
ได้สามแล้วบ่ลุง
คือว่าได้ลูกสองโตแล้ว
มา 6 ปีท้ายปีบ่
โห คือหมาน
มันยังอุดมสมบูรณ์เด้ คือว่าได้ลูกสองโตเลย
เสียได้เนาะ
ไปแต่เฮิงเลยเนาะ เออ มันผัดงัวยังควายแม่ชื่อตอนน่ะมันก็เวลามันก็ได้ไวเนาะ
แม่นมันใหญ่เลย
เออ มันใหญ่โว้ย
ไปมันสมเลย
อุดมสมบูรณ์เลย มันเต็มสาวเลย เดี๋ยวขึ้นนะได้
เลี้ยวลงไปก็ขึ้นเลย
เลี้ยวพุ่นบ่
ลงไฮ่นาแล้วก็ขึ้นเลย
เลี้ยวลงไฮ่นาอีกบ่
เออ ลงไฮ่นาแล้วก็ขึ้นไปพุ่นเลย เมือเลย
ก็ได้จังเอาบ่ เอาโลดตัวนั้น
เลี้ยวลงไปก็เอาก็ได้ บ่ยากดอก ไปโลด ไปโลดจ้า
บ่หลายปานใด
เกียร์สองบ่
เกียร์หนึ่งก็ได้ เกียร์สองก็ได้ ตามมัก เกียร์สามก็ได้
โอ้ เกียร์สามมันก็บ่ไปเลย
มัดอันนี้สี่ห้ามัด ไป
ปีนี้
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ปีนี้งามกว่าหมู่ได้แถวนี้
แม่นแถวนี้
ไปแล้วบ่นี่ลุง
ไปโลด
บ่เงียงบ่ยังบ่
ไปโลด เออ บ่ต้องย้านดอก ข้าวน้อยเดียวหนึ่ง มีเร่งอีกดิ <laughs> โอ้โห เบรก เบรก เกิบมันมื่น เลี้ยวมาเลย เออ ไปโลด ไปโลด วิดอยู่ วิดอยู่ เออ วิดอยู่ มันมื่นเกิบติ เกิบโบก ว่าจะยันไว้ก็บ่อยู่ แป้นโดดแป้นมื่นเนอะ ไหลเลยดิ
กดเลยเนาะ
เออ ไปเลยโลด ไปเลยโลด ไปโลด เออ
โอ้ย
โอ้ย รถเขาบ่ได้จัด ไปโลด ไปโลด เออ ไปโลด ไป เร่งไปเลย โอเค เฮียดอก ไป เมือบัดนี้ จบพี่น้องเอ้ย และอยู่ลานพุ้นแหละ ตอกพวกกระเป๋ามันเลยบ่
เอาตรงกล้องเจ้าแหละ
เออ อยู่บ่โลด อันนี้คู่ชีวิตของพ่อน้องเท็น <laughs> มาขาด <laughs> มากอดกันอำลำอยู่นี่ <laughs> คู่ชีวิต เถียงนาในตำนานพี่น้องเอ้ย คือว่าในหลายปีแหละ เฮาเคยมาอยู่มันนี่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่นี่ หลายสิบปีเถียงหลังนี่เนาะ
10 ปลายอยู่ดอก ข้อยมาอยู่นี่ก็ 10 ปีแล้ว
ตอนมาอยู่น่ะเห็นแล้วซะ
แม่นมีแล้ว
เออ ตะกี้น่ะเฮายังน้อยอยู่ ปลูกอยู่บ่องโกต้นสีดานี่แหละ
กับเกยตัวนี้ เกยตัวนี้ แต่ว่าเฮ็ดใหม่ตัวนี้ ตะกี้มีเกยมานี่คือกัน ไป เอาเด้อ
ไป
เดี๋ยวลาวนี่บ่หรือว่าเปลี่ยน
เดี๋ยวลาว
รถปีนเนาะ หลายเนาะ
โอ้ คันบ่ได้ 30 มันบ่แม่นแล้ว มันต้องระดับ 40
ขึ้นหน้าบาดนี้ ขึ้นหน้าบาดคิ้วพี่น้อง
คันบ่ได้ 40 นะ ลุกคนละ 10 นะ คนละ 10 สอบ
กว่า 30 เลยก็ว่าเยอะ บ่แฮงเลยนะเนี่ย
โอ้ย
อยากได้ 40 ว่าซั่น
30 ก็พอได้ อยากได้ 40 งามปานนี้บ่
โอ้ย งามปานนี้ 40 กองบักใหญ่
คันกองให้ได้ 40 หน้าเจ้าก็ 80 แล้ว
เอาง่ายๆ สัก 10 มัดนี่ต่อสอบหนึ่งนี่ คันนั้นมันก็เป็นร้อยแล้วเนาะ
หลายร้อยมัดอยู่เด้นี่ 400 กว่าแล้วมั้งเนาะ เบิดคนละมัด
นั่นแล้ว ข้อยว่า 400 กว่าเนาะ น่าสิได้อยู่เด้ 40 10 มัดต่อสอบ
<laughs>
มาต่อๆ กับบ้านทุกๆ นะ 30 สอบนี่ก็โอเคแล้วล่ะ น่าสิไข่ แต่ว่าได้อยู่แล้ว 30 สอบนี่
ตีไว้ 30 หั่นละ
ได้อยู่ดอก
ยันแต่ได้ 20 ปลายสอบอะติ
ได้เท่าไหร่ก็เอา
เอ้ย ข้าวปลูกจะสิเอาหยังหลายแท้ 20 ปลายเจ้าก็เฮ็ดจนเมื่อยแล้วนะ
ออกมา ออก ออก เจ้านะ เจ้านะ ออกมาหน่อย
พี่น้อง
เจ้านะ ออกมาอยู่นี่นะ
จะได้กลับแล้วก็ได้
20 กว่าสอบนี่เฮ็ดนาหมดบ้าน
เบ็ดนี่ข้าวปลูกว่า 20 กว่าสอบนั่นก็ข้าวได้เท่าใด 100 สอบแหละ ข้าวสอบหนึ่งนี่สิได้ข้าวงามๆ เนาะ
มันปกบ่ได้ดอก มันขาดเลย
มันต้องซื้อแผ่นใหญ่ๆ มาใหม่
เรียบร้อยครับผม
ข้าวปลูกสอบหนึ่งนี่ ว่ามันงามนี่ได้จักสอบ ดำแต่เก่า คาดไว้นะ
สอบหนึ่งกับตาบักใหญ่เด้อเรา
เออ
ตาบักใหญ่นะก็ โย่ ขันต่ำก็ 40 บ่อยู่ดอก คันนางามแน่นะ
เนาะ
กระสอบเนาะ เพราะว่านาข่อยนะ ข่อยตกกระสอบหนึ่ง ข่อยก็ยังได้ 50 ปลายสอบ นาข่อยเด้ พอเด้ปีแล้วนี่ นา
พอบ่
ไปปลูกสอบหนึ่ง ว่าข้าวธรรมดานะ ได้อยู่ 40 ไปได้ 50 ปลายก็ 60 อยู่แล้ว ถ้าข้าวกี่ดอกกี่ล้านนะ
มาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ย เถียงนาแล้ว คลิปนี้ลองพูดไทยกับพ่อน้องเท็นเนาะ จะรอดบ่รอดก็ขำนำกันพี่น้องเอ้ย ขอลองพูดไทยกับพ่อน้องเท็นหนึ่งคลิป จะรอดไหม เบิ่งแล้วก็ขำตัวเองนำพร้อมพี่น้องเอ้ย พูดไม่ได้ก็อยากพูด มั่วๆ ไปแหละพี่น้อง เห็นเพิ่นสูบไปว่าชอบพูดไทย ก็เลยพูดไทยนำเพิ่นจักหน่อยหนึ่ง ตะเว็นลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเว็นลงแล้ว นี่ก็มาเกือปลา เกือปลายามแลงเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ กล้องมันจักมันเป็นจั่งใดพี่น้อง มันบ่อยากโฟกัสอีหยังเลย เห็นบ่ เห็นบ่ปลา นี่แหละคือปลา น้ำบกแล้วเห็นคักเลยพี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่เด้ บ่ แซวๆ อยู่ ตัวใหญ่ขึ้นมาอยู่ มันก็ได้ อู้ ปลายังมาเด้บาดนี้ เกือไว้ ปล่อยไว้เบิ่งแหละพี่น้อง สะออน สะออนมัน มันก็มีตัวใหญ่ส่ำ 2 นิ้วปลาย 3 นิ้วก็มี แล้วก็มีรุ่นน้อยนำ พู้น ทางนอก รุ่นน้อยที่บ่เข้า กล้องมันอยากย้านน้ำ สีน้ำแล้วมันย้านพี่น้อง มันบ่โฟกัสเลย เห็นบ่ เคลื่อนออกจากฝั่งบ่ได้เลย ล็อกไว้ซะ ในไกลๆ นี่เบิ่งดู มาบ่ นี่พี่น้อง แซวๆ อยู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม โอ้ ปลายังกับขัวใหญ่แท้พี่น้อง